สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ช่วงเช้านะครับ ตลาดหุ้นบ้านเราก็ปิดไปติดลบอยู่ 4.79 จุดนะครับรอดช่วงบ่ายวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับ ก็อาจจะ มีวอลุ่มไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ จบช่วงเช้านะครับ ผมก็ได้ลองทำการบ้านสแกนหาหุ้นน่าสนใจนะครับเผื่อไว้เป็น การบ้านในอาทิตย์หน้าได้นะครับ ไว้เฝ้าดูความเคลื่อนไหวมีแนวโน้มว่าอาจจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ก็ มาดูกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับผม ตัวแรกที่สแกนมาได้ครับบางกอกแอร์เวย์นะครับ BA ก็เป็นช่วงท่องเที่ยวนะครับ ก็อาจจะมีลุ้นที่จะ เติบโตได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจากกราฟก็จะเห็นว่าเขา ขึ้นมาตลอดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มาทำ high สูงสุด แล้วก็เป็นช่วง overbought ไปนะครับ จากนั้นก็มีการย่อตัว ลงมา แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับ โซนแนวรับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป แล้วก็มีการย่อตัวกลับลงมานะครับ สังเกตแท่งเทียนเนี่ยมีแรงซื้อกลับฟื้นขึ้นมานะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่อาจจะ ยกตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ สำหรับกรอบการเล่นนะครับหุ้น BA ของเรา หากมีการย่อตัวนะครับ หากมีการย่อตัว <coughs> จุดแรกที่มองนะครับ ก็จะเป็น 12.60 นะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นโซนนี้ครับ 12.40 นะครับ โซนนี้เป็นช่วงเก็บสะสมได้ แต่ถ้าเขาไม่ย่อตัวนะครับ ไม่ย่อตัว 12.7 12.8 ที่สวิงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะทยอยเก็บไม้แรกๆก่อนได้นะครับผม ป้องกันการตกรถไว้ก่อนนะครับ ส่วนถ้าราคาร่วงลงแรงครับแล้วอาจจะหลุด 12.20 ตรงนี้ก็ตัด stop loss ไปนะครับ แต่ถ้าเขาไม่หลุดนะครับ แล้วเขาเด้งกลับมาได้ เป้าหมายของเรานะครับ เป้าแรกก็ไฮเดิมครับ 13.2 แล้วก็ไปที่แนวนี้นะครับ 13.6 นะครับ 13.2 13.6 ลองดูซิ ก็อาจจะมองมาที่โซนนี้เลยนะครับ 13.9 นะครับ ถ้ามองไกลสุดถ้าวิ่งแรงจริงๆ ใครที่สายอึดนะครับ ก็ลุ้นให้ถึง 14.6 ไปนู่นเลยนะครับผมสำหรับ BA ครับ ตัวต่อไป แบม ตระกูล B ทั้งนั้นนะครับวันนี้ <coughs> แบมนะครับ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ในภาพใหญ่นะครับเขาลงมาตลอดนะครับลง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  แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ประมาณสักเดือนหนึ่งครับเดือนกว่าๆเนี่ยมีการสะสม เห็นแล้วมีการสะสมแล้วก็กราฟมีลักษณะ ยกโลนะครับทำโลสูงขึ้นทำไฮสูงขึ้นด้วยในส่วนนี้นะครับ ก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะลุ้นไปต่อได้นะครับตรงนี้เรามาดูภาพเล็กกันว่าจะมีจุดเข้าเก็บสะสมได้ยังไงจุดไหนบ้าง โซนที่มองว่าเป็นโอกาสสะสมนะครับ ก็จะมี โลแรกอยู่ประมาณนี้นะครับผม 15.3 ก็อีกจุดหนึ่งก็ประมาณนี้ครับ 15.1 นะครับ แล้วก็ SL ผมให้แค่ปลายไส้ตรงนี้นะครับ 14.8 ครับทางลึกสุดโซนตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะถ้ามีการย่อตัวก็สามารถเข้าเก็บสะสมได้แต่ถ้าไม่ย่อตัวนะครับถ้าไม่ย่อตัว 15.5 นี่ก็ถือว่าราคาก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับเพราะยังอยู่ในโซนของ กรอบของการสะสมกรอบสวิงสะสมพลังอยู่นะครับตรงนี้ก็อาจจะพิจารณาเข้าเก็บไม้แรกๆก่อนนะครับถ้ามีการย่อก็อาจจะเพิ่มไม้ได้แล้วก็วาง SL ไว้ที่ล่างสุดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเขาไปต่อได้นะครับเป้าแรกก็จะมองที่โซนไฮนี้นะครับ 15.9 นะครับ 15.9 แล้วก็มองไปที่ไฮบนเลย นะครับ 16.7 เลยนะครับถ้าไปต่อนะครับมองไกลๆเลยครับตัวนี้บินสูงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำการบ้านที่มองไว้นะครับ จะเป็นตัว BCP นะครับ หุ้นบางจากของเรานี่เองนะครับมาดูภาพใหญ่ก่อนนะครับเป็นไงบ้าง ครับถ้ามองภาพใหญ่นะครับก็จะเห็นได้ว่าเขามีการ ยกตัวขึ้นนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ครับขึ้นมาแรงแล้วก็ย่อลงมาไม่หลุดโลนะครับแล้วก็มีการยกตัวขึ้นมาใหม่ ย่อตัวไม่หลุดโลเช่นเคยนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับโซนนี้ มองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับมาดูภาพ ย่อยกันครับว่ามีจุดน่าสะสมได้โซนไหนได้บ้างนะครับ สำหรับภาพมุมย่อยเราจะเห็นว่าราคามีการขึ้นไปแล้วก็พักตัวลงมาจุดที่มองว่าเป็นโอกาสสะสมได้นะครับ 31.25 นะครับอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้ 30.75 ถึง 31.25 โซนนี้นะครับ ส่วน stop loss นะครับก็ถ้าหลุด 30.50 นะครับผมมองว่าอาจจะต้องปล่อยยอมตัดไปก่อนนะครับแล้วไปรอเก็บโซนล่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดเขาหลุดนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดนะครับหรือว่าอาจจะไม่ย่อมากกว่านี้แล้วก็อาจจะพิจารณาเก็บไม้แรกๆที่โซนราคาปัจจุบันที่ 30.50 ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เป้านะครับถ้าเขากลับขึ้นมาได้นะครับ เป้าแรกอยู่ที่ 34.25 เป้าต่อไป 33 บาท แล้วก็มองเป้าไกลสุดไปข้างบนเลยครับ ประมาณ 34.5 34.25 ประมาณนี้นะครับผม ก็ 3 ตัวนะครับมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ วันศุกร์ ก็วันนี้อาจจะเป็น แรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับ ตลาดวันศุกร์ ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็หุ้น 3 ตัวที่ผมแนะนำไปก็เพื่อนๆอาจจะหาจังหวะเข้าเก็บได้นะครับ ถ้าเขามีการย่อตัวลงมาตามโซนที่ได้วางให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางไว้นะครับ ก็วันนี้คงมีเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหุ้นการบ้านครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ